บ เราจะไปทางลอดใต้โบสถ์กันมา
น่ากลัว
มาเลย
ไปสิ
มาสิป๊าป๊าแล้ว ไป
ผมไม่มาด้วย
มีอะไรนะ อยู่ข้างในไปดูกันไปดูกัน อุ้ยระวังหัว อู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ว้าว มีเสียงเซียมซีด้วยอ่ะ อ้าวเราไม่ได้เอามาติดข้างล่างเลยเนาะ เนี่ยเราติดข้างบนหมดเลยเป็นโบสถ์หมดเลย
รูปปั้นก็สวยแล้วมาติดทำอะไรคนเราก็แปลก ติด มัน น่าไป
ขึ้นแล้วครับ
เปียก
ว้าว นี่มีพญานาค เงินกับทองด้วยนะช้อน ไป
อาหารปลาอยู่ไหนอ่ะ
อาหารปลาอยู่ตรงนู้น อันนี้คือวัดท่ามะกอก ตำบลพังลาด อำเภอแกลง จังหวัดระยอง คุณชอนทำอะไรครับ จับพญานาค รู้สึกยังไงบ้าง พญานาคเงินพญานาคทอง
เจ็บจริงๆเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันบอกหาย
อ๋อโดน เกล็ดแหลมๆเหรอครับ โอ้สวยมาก คุณชอนก็สัมผัส ทุกตัวเลย ตื่นเต้น กับ สัตว์นานาชนิด ไปกัน คุณชอนให้อาหารปลาหรือยัง ให้อาหารปลายังครับ ให้แล้วนะ ไป